ถ้ายื่นภาษีออนไลน์ไม่ได้อยากจะยื่นแบบกระดาษทำยังไงให้ยื่นได้ไวกรอกง่ายกรอกสะดวกพี่หนอมแนะนำให้ฟังในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่หนอม TAXBugnoms ครับคลิปนี้ทำขึ้นแบบด่วนมากๆครับสำหรับการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาประจำปี หกหก นะครับที่ต้องยื่นในช่วงต้นปี หกเจ็ด แบบนี้ครับหลายคนเนี่ยอาจจะดูคลิปสอนยื่นภาษีออนไลน์ไปแล้วแต่ว่าหลายคนอาจจะเจอปัญหาครับเข้าระบบไม่ได้กรอกแล้วไม่ผ่านหรือยื่นแล้วไม่ผ่านติดขัดอะไรยังไงแล้วก็มีคำถามมาว่าจะยื่นแบบออฟไลน์คือกลับไปยื่นแบบกระดาษได้ไหมอ่ะคำตอบคือยังได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าการกรอกแบบกระดาษเนี่ยมันก็จะเหนื่อยสักหน่อยวันนี้พี่หนอมก็เลยมีตัวช่วยมาแนะนำครับสำหรับคนที่อยากจะยื่นแบบกระดาษนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมฮะฝากกดติดตาม TAXBugnoms แล้วไปลองยื่นแบบกระดาษกันครับเล่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้ก่อนนะครับจริงๆเรื่องนี้เนี่ยคนทำโปรเจกต์นี้ไม่ใช่พี่หนอมครับแต่ว่าเป็นพี่อาทิตย์นะครับพี่อาทิตย์เนี่ยทำงานนะครับอยู่ที่กรมสรรพากรเนี่ยแหละครับแกก็ทำงานอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับทีนี้แกก็จะทำตัวช่วยยื่นแบบแบบออฟไลน์เนี่ยให้กับนักบัญชีให้กับหลายๆคนเนี่ยอยู่เสมอนะครับอันนี้พี่หนอมขึ้นหน้าจอติดต่อถ้าเกิดใครสนใจใช้งานโปรแกรมก็ไปกดติดตามแกได้นะครับจะ add friend ติดตามแกได้ครับเฟซแกชื่อนี้ตามรูปนี้ฮะการแบ่งปันคืองานของเราตามชื่อนี้เลยนะครับก็พี่หนอมหาที่มาที่ไปแล้วก็ไปขออนุญาตแกอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะเอามาทำคอนเทนต์ซึ่งต้องบอกว่าแรงบันดาลใจของตัวพี่อาทิตย์เองเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับคืออยากทำเพื่อช่วยเหลือคนที่ยื่นแบบออนไลน์ไม่ได้แกทำไม่ใช่แค่แบบภงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งของการยื่นภาษีบุคคลธรรมดาแกทำเกือบทุกแบบเลยอ่ะโอเคกลับมาที่เรื่องของเราดีกว่าเราจะใช้งานนะจะโหลดมาใช้เนี่ยทำยังไงบ้างอ่ะพี่หนอมก็เข้าไปหาข้อมูลมานะครับแกบอกว่าให้เข้าไป add ที่ Line นะครับ Line แอดของแกนะครับเดี๋ยวไป add ดูนะฮะ Line แอดนะครับ Line ไอ ดี แล้วก็พิมพ์ at hashtag นะครับแล้วก็ค้นหาดูนะฮะก็จะเจอนี่ hashtag solution กดเข้าไปนะครับพอกดเข้าไปเพิ่มเพื่อนเรียบร้อยนะครับก็จะมีดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆนะครับแล้วก็มีบางอันที่เป็นตัวที่แกทำแบบละเอียดแบบพิเศษใครสนใจก็ไปซื้อซื้อหาได้นะครับติดต่อแกไปได้หรือทักใน Line แอดได้นะครับทีนี้เราจะทำอะไรนะเราจะดาวน์โหลดไฟล์คำนวณภาษีใช่ไหมแกบอกว่าให้ทักด้วยอนะพิมพ์ไปทักไปว่าคำว่าอลองดูนะมาหมดนะอ่ะนี่ครับถ้าซื้อเรียบร้อยนะครับหรือว่าสอบถามไปเรียบร้อยนะครับเขาจะส่งไฟล์มาให้นะครับนี่เขาให้ลิงก์มาในการดาวน์โหลดไฟล์ทั้งหมดนะครับถ้าใครสนใจก็ไปซื้อได้เนาะเป็นตัวช่วยหนึ่งแล้วกันสำหรับคนที่อยากใช้นะฮะทีนี้การยื่นแบบออฟไลน์ถามว่าสะดวกไหมก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้มันลำบากกว่าการยื่นออนไลน์เนาะแต่ก็อย่างที่เล่าไปอะครับเพราะว่าหลายคนไม่สามารถยื่นได้นะครับก็อาจจะต้องเนี่ยมาหาทางยื่นซึ่งตรงนี้ก็เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่สามารถช่วยเราได้อะไฟล์ทั้งหมดขึ้นมาแล้วนะครับจริงๆแอบดูให้ดูนี่อันนี้คือรีวิวฟอร์มคร่าวๆนะแกมีฟอร์มให้เยอะมากขนาดนี้ซึ่งถ้าต้องจ่ายเงินถามว่าคุ้มไหมสำหรับคนที่ใช้งานก็บอกกันตรงๆเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับอ่ะโอเคมาดูที่ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับเรากำลังใช้แบบที่เรียกว่าภงดเก้าหนึ่งครับพอดีพี่หนอมจะดาวน์โหลดตัวอย่างนะครับการยื่นของคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนล้วนๆมาลองยื่นแบบดูนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดดูนะครับดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยนะครับขึ้นตามนี้นะครับแบบภงดเก้าหนึ่งตรงนี้เราก็จะมากรอกข้อมูลนะครับจะเห็นว่าตัวการกรอกข้อมูลเนี่ยมันจะมีช่องให้เราคลิกเนาะว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับอันดับแรกก็เนี่ยกรอกข้อมูลรายได้ นะครับถ้าจะกรอกข้อมูลผู้มีเงินได้คลิกตรงนี้ก่อนผู้มีเงินได้แล้วก็จะมีหน้า pop-up เด้งขึ้นมาให้เรากรอกเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับวันเดือนปีเกิดชื่อผู้เสียภาษีนะชื่อกลางต่างๆเนี่ยก็คือคล้ายๆกับการกรอกแบบออนไลน์แหละเดี๋ยวพี่หนอมลองกรอกดูครับโอเคฮะพอเรากรอกทุกอย่างเรียบร้อยนะครับข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยเนี่ยเราก็กดปุ่มตกลงตรงนี้ครับเขาจะปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับก็ช่วยเหลือให้รวดเร็วมากๆนะครับจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยอ่ะโอเคโอเคแต่ตอนแรกตกใจนึกว่าอะไรนะฮะอ่ะกรอกต่อนะครับคู่สมรสนะฮะอันนี้เราจะสารภาพไงเนาะถ้ายื่นปกติก็ติ๊กก่อนอ่ะอันดับแรกยื่นปกตินะครับโอเคเรียบร้อยสารภาพครับถ้าสมรสก็ติ๊กสมรสพอติ๊กสมรสเสร็จเนี่ยเข้าใจว่าต้องกรอกข้อมูลคู่สมรสเข้าไปด้วยกรอกข้อมูลคู่สมรสเรียบร้อยนะครับก็ตกลงครับก็จะปรากฏขึ้นมาเหมือนกันนะครับข้อมูลว่าสมรสและอยู่ร่วมกันตรงนี้เช็คให้ดีแล้วก็สถานการณ์ยื่นแบบเป็นยังไงนะครับอันนี้เขาเป็นการแยกยื่นแบบต่างคนต่างยื่นแบบคำนวณภาษีของตัวเองนะครับก็ข้อมูลเบื้องต้นเรียบร้อยเสร็จแล้วเราไปกรอกข้อมูลต่อก็คือข้อมูลส่วนที่เป็นรายได้ครับรายได้ก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาเหมือนกันนะครับก็จะเป็นเรื่องของเลขประจำตัวผู้เสียภาษีของผู้จ้างนะนายจ้างผู้จ่ายเงินได้นะครับจำนวนเงินรายละเอียดต่างๆตรงนี้ก็กรอกข้อมูลทุกอย่างให้เรียบร้อยครับพอกรอกทุกอย่างเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็กดปุ่มตกลงนะครับข้อมูลรายได้ไปแล้วนะครับทีนี้มีข้อมูลอะไรอีกนะครับก็ไปดูข้อมูลลดหย่อนนะมีลดหย่อนบุตรหรือเปล่านะครับก็กรอกข้อมูลลดหย่อนบุตรเข้าไปนะครับปีเกิดนะแล้วก็เลขประจำตัวบัตรประชาชนของบุตรนะครับกรอกตรงนี้เข้าไปนะครับหลังจากนั้นก็กดปุ่มเพิ่มสิทธิ์นะครับตรงนี้เรียบร้อยนะแล้วก็มีลดหย่อนอะไรอีกนะครับบิดามารดามีไหมนะครับถ้าไม่มีก็ไม่ต้องกรอกนะครับถ้ามีก็กดเข้าไปดูเนี่ยเขาก็จะมีเมนูให้นะครับใครมีก็กรอกเข้าไปแล้วก็เป็นลดหย่อนเพิ่มนะครับมีอะไรบ้างอ่ะ list รายการทั้งหมดเป็นค่าลดหย่อนทั้งหมดที่มีนะครับตรงนี้ก็กรอกรายการค่าลดหย่อนที่เรามีเข้าไปอย่างเคสนี้เขาไม่มีค่าลดหย่อนอะไรนอกจากเงินบริจาคก็ไม่ต้องกรอกตรงนี้แต่ว่าจะมาโฟกัสที่ตัวนี้ก็คือตัวที่เป็นเงินบริจาคแทนครับตัวเงินบริจาคนะครับก็จะมีเงินบริจาคที่เป็นสองเท่ากับหนึ่งเท่านะครับซึ่งในเคสนี้เขาเป็นการบริจาคหนึ่งเท่าทั้งหมดเราก็กรอกในช่องด้านล่างตรงนี้นะครับพอกรอกทุกอย่างเรียบร้อยนะครับก็กดปุ่มตกลงครับทุกอย่างก็เป็นอันเรียบร้อยจะคำนวณภาษีออกมาให้นะครับอันนี้มีภาษีที่ชำระไว้เกินนะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนั้นแปลว่าเขามีสิทธิ์ขอคืนภาษีได้นะครับถ้าเขาต้องการขอคืนนะฮะแต่ถ้าไม่ต้องการก็ไม่ต้องไม่ต้องขอคืนนะครับแต่ว่าในเคสนี้น่าจะต้องการก็เดี๋ยวเราจะติ๊กนะฮะอย่าลืมติ๊กลงชื่อตรงนี้แล้วก็ติ๊กตรงนี้ว่าประสงค์อุดหนุนให้พรรคการเมืองหรือเปล่านะครับถ้าไม่ประสงค์ก็ติ๊กไปแบบนี้นะครับผมอ่ะก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสรุปแบบสั้นๆตรงนี้นะครับเรายังสามารถยื่นภาษีแบบกระดาษได้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าข้อจำกัดของการยื่นแบบกระดาษเรื่องนึงเลยเนี่ยที่หลายคนเจอคือต้องคำนวณตัวเองดังนั้นตัวช่วยในการยื่นภาษีอย่างเช่นเคสนี้เนี่ยเป็นไฟล์ PDF ที่มีการผูกสูตรไว้เนี่ยก็จะช่วยให้เราสามารถยื่นได้ง่ายขึ้นซึ่งถือว่าเป็นเครื่องมือดีๆอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราสามารถเอามาใช้งานได้แล้วก็มีประโยชน์กับเราด้วยสำหรับคนที่ไม่สะดวกยื่นแบบออนไลน์หรือว่ามีเหตุจำเป็นที่ต้องยื่นแบบกระดาษการมี PDF ที่ผูกสูตรไว้ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราอุ่นใจและโดยเฉพาะใครที่ต้องการตัวช่วยในการกรอกข้อมูลแบบมีการผูกสูตรแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกทางหนึ่งเลยนะที่จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นเช่นเดียวกันใครสนใจก็แอดไลน์ไปที่ @htax นะครับก็ไปติดต่อสอบถามพี่อาทิตย์เพิ่มเติมนะครับเข้าใจว่าแกน่าจะพัฒนาระบบแบบนี้เรื่อยๆแล้วก็ฝากติดตามพี่อาทิตย์ด้วยละกันครับผมทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังยื่นภาษีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบออฟไลน์หรือออนไลน์ก็ตาม